ครอบครัว วัยเด็ก ความสุข เสียงคลื่นกระทบฝั่งดังขึ้นมาอย่างสม่ำเสมอ เหมือนเสียงเพลงที่บรรเลงไปตามกระแสลม ที่พัดมายังเมืองเล็กๆที่ชื่อว่า เชลโดล่า ซึ่งตั้งอยู่ริมชายฝั่งทะเล อาณาจักรแห่งแสง เมืองนี้ไม่ใช่เมืองใหญ่โต หรือวุ่นวายอย่างเมืองหลวง แต่กลับเต็มไปด้วยความสงบสุขและอบอุ่น ความเจริญในเชลโดล่าเป็นผลมาจากการค้าขาย ที่เฟื่องฟูระหว่าง ชายฝั่งทะเลและอาณาจักรภายใน ซึ่งทำให้ชีวิตของผู้คนในเมืองนี้ ดูเรียบง่ายและเต็มไปด้วยความสุข ในบ้านหลังเล็กๆของจอห์น ที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากชายฝั่ง เสียงของพ่อ แม่ และเสียงหัวเราะของพี่สาว จะดังกังวานไปทั่วบ้านหลังนี้เสมอ บ้านของเขาไม่ใหญ่ แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น และความรักของครอบครัว จอห์นเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ไม่ขาดแคลน เพียงแค่มีชีวิตที่เรียบง่าย และเต็มไปด้วยความอบอุ่นจากคนรอบข้าง จอห์น พ่อจะสอนวิธีผูกเชือกรองเท้าให้ โทมัสพูดขึ้น ขณะกำลังนั่งอยู่บนม้านั่งไม้หน้าบ้าน จอห์นในวัยเด็ก เดินไปหาพ่อของเขา ด้วยท่าทางเขิน แต่ในดวงตาของเขา กลับเต็มไปด้วยความตั้งใจที่จะเรียนรู้ โทมัส นักรบเก่าแห่งกองทัพอาณาจักรแห่งแสง ซึ่งเคยผ่านการรบมามากมาย แต่ในตอนนี้ เขาได้กลับมาที่บ้านเกิด เพื่อใช้ชีวิตในฐานะ พ่อผู้ดูแลครอบครัว เขามักจะสอนลูกชายในทุกๆวัน ทั้งวิธีการทำงานหนัก และการใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์ แต่จะไม่เคยบังคับให้จอห์นเดินตามรอยเท้าของเขา วันหนึ่ง จอห์นเดินเข้าหาแม่ในครัว ขณะกำลังทำอาหารทะเลสดๆ จากการที่จับได้ในทะเล
จอห์น แม่บอกแล้วใช่ไหม ว่าอย่าเข้าใกล้ไฟร้อนๆแบบนั้นน่ะลูก
ลูเซียหันมาบอกกับลูกชาย ที่ยืนมองด้วยความอยากรู้อยากเห็น แต่จอห์นก็ยิ้มและยกมือขอโทษ
แม่ครับ แม่ทำอาหารทะเลได้อร่อยที่สุดในโลกเลยครับ
เขาพูดพร้อมกับยิ้ม ลูเซียยิ้มตอบ และหันมาจับมือลูกชายให้มาช่วยเธอทำขนมปังสักหน่อย
ถ้าอยากให้แม่ทำอาหารอร่อยอร่อย ลูกต้องช่วยแม่ด้วยนะจ๊ะ
ลูเซีย แม่ของจอห์น เป็นสตรีผู้มีฝีมือในการทำอาหาร และเลี้ยงดูครอบครัว เธอเป็นคนใจดีและมีความอดทนสูง
จอห์นมาช่วยพี่เก็บผลไม้หน่อยสิ
อลิชาตะโกนเรียกขณะที่เธอกำลังยืนอยู่ใต้ต้นแอปเปิล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ พี่อลิชารอผมด้วย
จอห์นวิ่งไปหาพี่สาวด้วยความกระตือรือร้น ทั้งสองคนจะเล่นไปตามฤดูกาลของผลไม้ในสวน พวกเขาจะเก็บผลไม้ที่ตกลงมาจากต้น แล้วนำไปทำขนมด้วยกัน หรือบางครั้งก็จะแอบไปเล่นตามชายฝั่งทะเล ที่พ่อและแม่ไม่เห็น จนลืมเวลากลับบ้าน
ถ้าเราไม่รีบกลับ พ่อจะว่าพวกเราหายไปนาน
จอห์นพูดกับพี่สาว
รู้แล้วจ้า
อลิชาตอบด้วยเสียงหัวเราะ อลิชา พี่สาวของจอห์น เป็นเด็กสาวที่มีความรับผิดชอบ และมักจะคอยดูแลน้องชายเสมอ เมื่อทั้งคู่ยังเด็ก พวกเขาจะเล่นด้วยกันในสวนหลังบ้าน ที่เต็มไปด้วยต้นไม้และดอกไม้ที่แม่ปลูกไว้ ชีวิตในวัยเด็กของจอห์นคือความสุขที่ไม่มีข้อกังวลใดๆ หลังกลับจากโรงเรียน เขาจะช่วยพ่อแม่ในร้านอาหารทะเลสดๆ ที่พวกเขาเปิดอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการยกตะกร้าใส่ปลา หรือช่วยแม่จัดเรียงสินค้าบนแผงขาย ทุกๆอย่างในชีวิตเขาล้วนเรียบง่ายและอบอุ่น จอห์นมักจะนึกถึงภาพตอนที่เขากับพี่สาวเล่นด้วยกันในสวน หรือช่วยแม่ในครัวอย่างมีความสุข เขารู้สึกว่า นี่แหละคือชีวิตที่เขาต้องการ จะไม่มีอะไรที่ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงไปจากสิ่งนี้ได้
เราอยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไปนะครับพี่อลิชา
จอห์นพูดขณะที่พวกเขานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ในสวนหลังบ้าน
แน่นอนจ้า เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปเลย
อลิชาตอบด้วยรอยยิ้มอบอุ่น และในเวลานั้น จอห์นก็คิดว่าชีวิตของเขาคงจะเป็นแบบนี้ไปตลอด ไม่เคยคิดว่ามีสิ่งอื่นใดมาทำให้เขาต้องออกจากเชลโดล่าบ้านเกิดที่เขารัก